ขออนุญาตเนาะคือพอเขาพูดแล้วมันมุ่งเป้ามาเหมือนมาที่ลุงกับป้าเราจะมีการฟ้องร้องหรือมีการดำเนินคดีอะไรกับเขาไหมเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้มาก่อนใช่ไหมลุง
จ้ะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะ
คุณอาชียะไม่ได้มุ่งเป้ามาลุงกับป้านะ
เขาบอกเทวดากับ
เออ
เขามุ่งเป้าเป็นเทวดานางฟ้า
นางฟ้า จ้ะ
อืม
ชัด
แล้วลุงเป็นอะไร
ลุงก็เป็น
ผมเป็นลุงพล
นายไม่ใช่ลุง
เออ
เป็นชัยพลวิภา
ผมเป็นลุงพล
เออ
คนรู้ว่าเป็นลุงพลครับ
จ้า แล้วกลับแล้ววันนี้เหรอ
ไม่ใช่เทวดานางฟ้า
ไม่รู้ ไม่รู้ที่อะไรแล้วลุง
แล้วล่าสุด
ก็ถามที่เราที่อะไร
ทนายตั้มอะค่ะ
ครับ
แกบอกว่ารอยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะรับทำคดีลุงไหมแล้วตอนนี้ล่าสุดลุงได้มีการคุยกับทนายตั้มไหมว่าจะรับไม่รับหรือยังไงให้เวลาอีกนานไหมคะ
ก็ดูไลฟ์ทนายตั้มอยู่นะทนายตั้มไลฟ์สดได้แล้ว
ค่ะแกบอกว่ายังไงบ้างคะลุง
ก็เขาทนายตั้มบอกให้ลุงปิดวาจาก่อน
อืม
ครับ
แต่ยังรับหรือยังครับป้าแตนแกรับทำคดีหรือยัง
ก็ยังมีอะไรนะ
ก็บอกอีกข้อหนึ่งไม่ใช่
ที่บอกอะไรนะ
เหลือเงื่อนไขเออเหลืออีกข้อหนึ่ง
เหรออันไหน
เงื่อนไขที่สามครับอีกเงื่อนไข
เออ
อีกข้อหนึ่งไม่รู้อะไร
หนึ่ง
แล้วเงื่อนไขที่สามเนี่ยเราคือในฐานะลูกความอ่ะเราแบบร้อนรนแบบไม่ใช่ร้อนใจไหมว่าอยากให้แกรับหรือไม่รับ
ไม่ร้อนครับ ลุงก็ยังไม่มีคดีอะไรครับมีแต่คดีอย่างอื่น
เออ
นะ
เออก็ไม่ได้แบบ
อะไรนะ
เร่งรีบแกก็ปล่อยให้แกทำตาม
คดีอะไรนะ
ขั้นตอนไป
ขอนไม้กับเรือป่ะ ครับนั่นนะครับ
โอ้
ตอนนี้ก็คือสบายสบายชิวๆคือเหมือนลุงกับป้าดูผ่อนคลายมากกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
มันฝนตกมั้งครับเลยผ่อนคลาย
เออ
นะ
โอเค
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับที่อัจฉริยะบอกว่าที่พูดนี่พูดให้ร้อนรนใช่ไหม
โอ้ ผมไม่ได้ให้ค่าเขาขนาดนั้นครับ
อืมค่ะ
คุณอาชียะก็ต้องเป็นคุณอาชียะเหมือนเดิม
เออ
ครับ
โกรธไหมลุงเพราะว่าเขาออกมาพูดแล้วเหมือนทำให้แบบ
โกรธอะไรเขา
ทำเรื่องวุ่นวายอ่ะ
ไปพูดให้นางฟ้าเทวดาไม่ได้พูดให้ลุงพล
อืม
ไม่โกรธครับ
ค่ะ
ทนาย
ไม่โกรธไม่เกลียดครับ
ค่ะอันนี้ทำอะไรเนี่ยลุง
จะทำไอ้นี่ ประตูครับประตู
อ๋อทีนี้ก็จะเป็นประตูใหญ่ปิดตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ปิดสื่อหรือเปล่านี่
บ้า
เออ ปิดบ่อยเห็นอยู่บ่
ผมปิดผมก็คุยด้วยอยู่นี่ไง
เออโอเคโอเคแต่ลุงก็
สื่อมาผมก็ออกไปคุยด้วย
จ้ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือสบายใจและในส่วนของคดีพวกป่าไม้อะไรเราให้ข้อมูลเขาไปหมดแล้วเขายังไปสอบ
ครับก็ว่าไปตามขั้นตอนครับก็
อ๋อ
ให้ทนายเขาทำงานของเขาครับ
อ่ามันมีคดีป่าไม้กับคดีเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยตำรวจปทสเขาประชุมกันเขาอาจจะขอโอนคดีจากกกตูมเนี่ยไปที่กรุงเทพลุงคิดเห็นว่ายังไงเรื่องเนี้ย
ครับ ทำไมโอนไปไกลจัง
เออเออลุงมองว่ายังไง เพราะว่าถ้าโอนไปนู่นอ่ะเวลาไปที่นู่นมันก็ต้องเดินทางไปกรุงเทพอ่ะ
ให้ท่านนะโอนมากกอกนี่
เออโอนมากกตูมเหรอ
ครับให้ท่านนะโอนมากกตูมนี่ย้ายมานี่เลย
เออ ถ้าเขาย้ายไปที่นู่นลุงมองว่ามันเหมือน จริงๆลุงมองว่ากกตูมก็ทำได้ใช่ไหมคดีแบบเนี้ย
คดีก็ ถ้า
ลุงก็แล้วแต่เขาเดี๋ยวเขาจะโอนไปไหนก็ปล่อยเขาเถอะ
มันเกิดที่ไหนก็ต้องทำที่นั่นแหละครับ
อืมโอเค
ลุงพลแล้วทนายตั้มเขาบอกไหมว่าเดี๋ยวจะลงมาคุยกับพยานอะไรอย่างเงี้ย
ปวดขา
อ่ะ
กี่วันไหน
ก็น่
ทนายตั้มก็จะออกโหนกระแสอยู่ให้ดูที่โหนกระแส
อะไรยังไง
าจะอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าก็มา
เนี่ยไม่รู้
อาทิตย์หน้าจะมานัดลุงแล้วบอก
เอาก็นัดพี่ออยอยู่วันนั้นไม่ใช่เหรออาทิตย์หน้า
แล้วบอก confirm
แล้ว
พี่ออยน่าจะดูดีที่สุดแล้วเนี่ยดูท่าแล้ว
ทนายตั้มบอกว่าอาทิตย์หน้าไง
มี request พยานคนไหนเป็นพิเศษไหมลุงพลว่าแบบทนายตั้มอยากเข้ามาคุย
ก็ต้องถามทนายแล้วลุง
ไม่มีครับไม่มี
ให้ทนายแกตรวจสอบเองแหละว่าใครเพราะว่าทุกคนก็ออกกันหมดแล้วเนาะ
ก็ทนายตั้มก็ อยากคุยกับทุกคนอ่ะ
ไม่รู้จะ
ก็คือโยนนะก็คือมองหน้าให้หน้าที่แกถ้าแกอยากคุยกับใครก็ให้แก
ปีหนึ่งแล้วอ่ะ เนาะ จ้ะ
ก็
ไปจัดการเองอะไรเอง
ใช่ให้แกคุยไปเลย
ใช่
อืม
ก็คุยกับทุกคน
พวกเราเขาให้กับตำรวจไปทุกอย่างแล้ว
บังไหมพี่ โดนไหมโดนไหม
โอเค เอาเดี๋ยวนะปวดขาดิ <laughs> คนอ้วนไหม
น้ำหนักลายมันพอ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ครับผม